อ่ะสวัสดีครับ มีน้องโทร ว่าเจอผึ้งนะครับผมตกปลาอยู่ น้องตกปลาที่เคยโทรให้ผมไปตีบ่อยๆครับผม อันนี้ก็เตรียมมา ทำครบนะครับ แต่ไปดูแล้ว ขึ้นยากนะครับผม หลังไม่ใหญ่นะครับแต่ไม่สูงเท่าไหร่ นะครับอยู่ก็ต้นกระถิน ไอ้ขึ้นไม่ยากหรอกครับแต่ไอ้กิ่ง มันมันเล็กอะครับผมต้องฟันลงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะครับ ก็มีมาก็ลูกชาย นั่นทำครบ
ได้เลยครับ
เบลเลอร์เบลอ <laughs> อยู่ข้างล่าง <laughs> นะครับ ก็ ไปเดี๋ยวไปดูกันที่ผึ้งนะครับผม ว่า จะเอากันยังไง ไปขอทำครบก่อนครับผม ไปครับ อ่ะเสร็จแล้วครับผม อันนี้ของผมครับ นี่ของลูกชาย <laughs> สายตะพายยังไม่ต้องครับผมเดี๋ยวไปหาข้างหน้าเอา ใหญ่หน่อยเพราะมัน ต้องฟันลงครับผม ไปไปครับผม ไปดูกันที่ผึ้งเลยครับ อ่ะเราก็มาถึงผึ้งแล้วครับผม นู่นครับ ผึ้ง แต่มันต้นมันเล็กครับผม เนี่ยที่ผมบอกปลายกิ่ง <laughs> แต่คงไม่หักหรอกมั้ง เนาะ รังไม่ใหญ่ครับผม เนี่ยครับ ไปขอลุยเลยครับผม อ่ะขึ้นมาถึงต้นแล้วครับผม ตัวอ่อนพอได้ครับผม รอขอไปแม่แล้วครับผม ไป สั่นหน่อยครับผมขึ้นมาเมื่อกี้ขึ้นลำบากหน่อยไปครับขอตัดครับผมเดี๋ยวไปดูกันข้างล่างครับ อ่าลงมาแล้วครับผม โอ้โหต่อย เสด็จเลยครับผมโดนไป ห้าหกแม่ครับผมที่มือเอื้อมไปตัดน้ำดุครับผม ตอนขึ้นไปมันหวั่นครับผม ทีนี้จะให้ ควันโดนแต่ลมมันพัดไง เลยมันไม่โดนนะครับ เลยมาต่อยเราเยอะ นะครับก็ พอจะได้ครับผมน้ำมี ไม่เท่าไหร่ครับผม ตัวอ่อนก็พอจะได้ครับผมไปเดี๋ยวไปดูผึ้งกัน ไปครับลูกชายออกไปแล้ว นั่งดูลูกไฟด้วยครับผม ไปครับ อ่ะเนี่ยครับผม พอได้ครับผม น้ำมีนิดๆครับผม โอ้โหผมโดนไปหกเจ็ดแม่เลย <laughs> เอาเรื่องนะครับ ต่อยต้นคอแม่หนึ่ง ไม่ได้เอาไอ้โม่งลงเรามาหลังมือ หลังมือสามแม่และข้างนี้อีกหนึ่งแม่ นะครับ อ่ะไปครับผม กลับบ้าน นะครับไปครับผมอ่ะหนูชำแหละเลย พอได้ครับผม เห็นรังแค่นี้แต่ดุครับนี่แล้วปาดน้ำมันมีมีเกสรใน นั่นละดอกนิ้วแล้วล่ะ แต่มันน้อยไง ปาดมันนี่แฟต ไปครับ อันนี้หนึ่งรังครับผมมิ้ม มิ้มนะครับไม่ใช่ผึ้ง ลูกชายเจอครับผมนั่งซ้อนท้าย นู่นครับผมมิ้ม รังเหมาะครับผม นู่นครับ <laughs> ลูกชายตีเอง ผมโดนเยอะเลยครับผมหกเจ็ดแม่เลย โดน ผึ้งอะไรมาดุหน้านี้แบบว่าเขาจุดไฟด้วยครับผม เผานาอะไรอย่างเงี้ย ก็โดนควันมาก่อน นะครับ เลยก็เอาเรื่องเป็นธรรมดา แต่ผมไม่แพ้ครับผม อันนี้ ลูกชายขึ้นตีเอง นะครับ ก็ขอขอบคุณน้อง เอฟ ซี ผมเองครับที่เคยโทรให้ผมไปตีตั้งปีที่แล้วครับผมที่ว่า อ่าสองรังคู่แล้วก็อีกรังก็ อยู่ต่ำๆ นะครับ แล้วก็ไปตีต้น มะขามเทศในคลิปเก่าๆนะครับผม เนี่ยที่ผมโดนเยอะครับผมที่ หน่อยเต็มคอเสื้อเลยที่ หน้าฝนนะครับผม เนี่ยลองเข้าไปดูได้ครับผมนั่นแหละน้องคนนั้นแหละครับผมที่ โทรให้ผมไปตีรังนี้ครับผม ก็วันนี้ก็ โดน ไม่เท่าไหร่นะครับหกเจ็ดแม่เอง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับกดแชร์ นะครับฝากสับตะไคร้ นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปยาวๆครับ <coughs> หลังขาด <laughs> น้ำหวานดีไหมลูก หลังขาดครับผม หมดเลย <laughs> ไม่เป็นไร ของงี้มันผิดพลาดกันได้ครับผมอยู่ก็ถนนลาดยางด้วยครับ หัวน้ำไม่มีลูก โอ้แล้วไม่ได้อะไรเลย เอาฮะโน่นโน่นหลังหล่นอยู่ตรงนู้นโน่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 น โน่น เออ <laughs> โอ้ยไม่คุ้มค่าขึ้นเลย ไหนดูดิ <laughs> โอ้ตัวอ่อนดีซะด้วย อ่ะอย่าว่ากันนะครับขอไปกินครับผม
ไม่มีน้ำหวานเลย
ไม่มีน้ำหวานเลยไง เออไม่มันดีเป็นบางที่เนาะ ไปไปครับผมตอนนี้กลับบ้านแล้วไปครับ ขี่รถมาลูกชายเจออีกแล้วเนี่ยขึ้นไม่เห็นครับผมมิมครับ นู่นครับผมหัวน้ำเบลเลอร์เลย เบลเลอร์อีกแก้ว หลังเมื่อกี้ยังไม่มีน้ำเลย นู่นครับผม ไปลูกชายขึ้นตีครับผม ต้นมะขามครับผม ให้ดูตรงนี้อีกทีครับผม ยังไม่ถึงบ้านกันเลย
สายน่าจะออก
อ่านี่ครับผม มิมครับ ไปเดี๋ยวมาดูข้างล่างครับผมย้อนแสงครับผมมองไม่ชัด อ่ะขึ้นถึงรังแล้วครับผมโอ้โหขาวโบ๊ะเลยครับผม สวยไหมหรอ อ่ะแป๊บครับผมมีคนโทรเข้ามาแป๊บครับผม